โหขอท่าเต้นหน่อยครับสักท่าได้ครับ ได้
ผมชอบพี่มากเลยครับเป็นไอดอลผมมาตั้งแต่ผมอยู่
ได้
0.2 ขอบคุณมากครับที่สร้างรอยยิ้มให้พวกขอ มาลีครับผมขอถ่ายรูปที่ต้น 2019 บอกจะแอดไม่เห็นแอดมาเลยยังมีรูปเต้นหลังฐานจะส่งให้ดูในแชร์ ต้นหน่อยครับ
เอ๊บ
ผมผ่านร้านแม่พี่คนเต็มร้านเลยครับไม่ได้ไปกินเตี๋ยวนะสิบล้อเสยเข้าร้าน
เดี๋ยวโอนให้
121
1062
โอนมา5,000จบ
เอาหมื่นหนึ่งเอาไปแบ่งกัน
โอเคครับตอติจะรูดซิปเลยอ่ะ
เอา
ปะต๊อด
คุยแต่เรื่องดีๆนะที่หลังอย่าทำอย่างนี้ดิอย่าปั่นผมดิ
โอเคครับโอเคครับตอตี้พี่ตอตี้แบบขยันทำงานตามเลยอ่ะ
เห็น
เมอร์เนี่ยคือ
ไม่เห็นพี่ตติอยู่กับผู้หญิงคนไหน
เออไม่เคย
ตั้งแต่
ไม่เคย
ตายแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ
ถูกซ้ำไปครับไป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 ได้ไปไปไปพา
เหมาะสมนะเนี่ยเหมาะสมมากเลยดูดี
ไป
ทองใบหยก
ไปได้แล้ว ไป
ไปเอารถไป
ต้องไปเผารถอ่ะ รถมันเบิกว่ารถมันหาย
ไปดิไปดิ โอ้ยคุยคุยคุย เหี้ย สามตัวมึงอะ รับหลังกูทุกตัวไอ้เหี้ย พูดถึงไอ้ซุดดิไอ้ซุดเมียมัน
ขึ้นมา
เลโก้
แน่นๆก่อนแน่นๆนะรถมันแรงน้อง
ขาพี่
นี่น้องชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตอนครับชื่อตอนครับ
อ๋อทำไมถึงชื่อตอสอ่ะ
อ๋อผม แม่เลี้ยงมาครับก็เขาก็เป็นคนตั้งให้ครับชื่อตอนนะครับพี่
อ๋อ
เออแล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แล้วแม่ชื่ออะไรหรอ
แม่ชื่อแหม่มครับ
น่ารัก เอ๊ะ
ครับ
มันไปทางเอ๊ะ เอ๊ะ
ไปไหนก็ไปตำรวจดิไปตำรวจเลยรถจะได้ไม่หายด้วย ตำรวจเลย
นี่ไงไปพาวตรงเนี้ย
โอเค โดไม่ขึ้นไอ้เหี้ยใครปิดหลอดโดกูวะไอ้คนไอ้น้องเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเออปิดหลอด donate กูเลยอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงใช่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 ลืมมีคนปิดหลอดโดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปิดหลอด donate กูเลย แล้วมีใครโดมาอีกวันหนึ่งหนึ่ง พัดโอ้โหอีก1,100เต้นหน่อยครับอันหนึ่งน้อง โอ้โห จะปิดหลอด donate กูเลยเนี่ย ตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่เติมใหม่ก่อนน้อง ไอ้เหี้ยมันปิดหลอด donate กูอ่ะ เดี๋ยวพี่ก่อน เดี๋ยวผมเติมเครดิตแป๊บหนึ่ง1,000 1,000ถ้าแบบว่ายอดครบ มันจะหักหมดเลยไง ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอบคุณครับปิดหลอดให้เลย ผมเติมไปแล้วรอแป๊บหนึ่งครับ เขาบอกไม่เกิน2 นาทีครับ อันนี้จูนมาแล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เดี๋ยวแบลกล่องซ่อมมันเลย
แต่ เฮ้ยซามีกล่องซ่อมซามีกล่องซ่อมที่ตัว
รอแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องโดอ่ะเมื่อกี้มันแบบ มันอันนี้อยู่อ่ะอุ๊ยเขาเอาไม่เขาเล่นซักของผมหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบปิดหลอดไว้จัดเลย ขอบคุณครับ ฝากโพสต์ขายกล่องเตรียมวุ้นให้หน่อยดิ ไม่ต้องบอกราคานะ เพราะตอนรับมา10,000ผมรับมา10,000แล้วผมก็เอามาขาย12,000อ่ะ100 กล่องก็ผมก็ได้กำไร200,000แล้ว
อู้ โอเคโอเคได้ได้ได้
แล้วก็ ไม่ได้ซื้อรถมาขับนะไปตอนเนี้ยทำธุรกิจอันนี้อยู่ ปล่อย 500 โลเช่าอ่ะ
ธุรกิจ
วันละ50,000
โอ้ย วันละ 50,000เลยเหรอ
ก็จะซื้อ ใช่ครับเขาแค่ไม่เกิน2 ชั่วโมงเขาก็ได้เต็มคันรถแล้วเขาก็ไปขายได้ทั้ง60,000ที่เหลือก็เป็นของเขาหมดเลยไง
อ๋อ
วันหนึ่งเขาบอกคุ้มมากเลย จริง
ใช่โอ
คน้ขยันฟาร์ม
ดีอ่ะ หัวนักธุรกิจเฟอร์
อ่าครับผมก็ต้องหาเงินใช้หนี้สภา11 ล้านนะครับ
อ๋อ ไม่ลองเป็นแบบไอ้นี่ดูล่ะแบบธุรกิจแบบ หาสาวในสต็อกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอันอย่างนั้นผมไม่ถนัดนะครับ
<laughs> หน้าปักหลังแทงเนี่ย
ไม่ ไม่มีครับไม่มี แป๊บหนึ่งครับเขายังไม่เติมให้ผมเลยผมเขายังไม่ตอบผมเลยครับพี่ชาย อุ๊ยโทษครับ
มีคนทักมาเรื่องกล่องเตรียมอาวุธเขาถามว่าเท่าไหร่
บอกไป12,000จาก150กล่อง ตอนนี้เหลืออยู่หกเอ้ยเหลืออยู่52แล้วค่ะ บอกเขาอย่างเงี้ย จาก150กล่องตอนนี้เหลืออยู่52กล่อง12,000นะ
เหลือเท่าไหร่นะตอนนี้
เหลืออยู่52กล่องสุดท้ายครับ
52กล่อง
หมดแล้ว จกได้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 มา จกกองนู้น หนังโชว์สาวดีกว่าไหวเฮียเอ้ยมา ขอเพลงหน่อยเว้ย
Yeah อยู่บ้านค่อย มีมากมายหลายอย่าง สิเล่าให้ฟัง
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม มากส้มโอ มากยม มากมี นอกจากนี้ก็มากกอกมากขาม เป็นทุกยามมากเฟืองมากเผาว่านเจ้าเจ้าก็ลามุกลำไยหน่วยไส้ไส้ก็มากพางมากม่วง อยู่เรียบพวงกับแมนต้นมากเขือยับไปเนื้อก็ต้น
ตอนมันขึ้นมาตามก่อนจะได้ลงไป
ตูดปุ๊กก็มากเดือแขมคอง มีมากจองมากจับมากกล้วย
เขายอมแพ้แล้วเหรอ
กล้วยสวยกับข้าวโพดซาลีไล่อีลีก็เต็มส่วนเต็มให้หน่วยใหญ่ใหญ่ก็แมนมากแตงหลาย แต่ว่าคนกินหลาย
ยังไม่ออก
แมนมากกล้วย มีทั้งหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่หลายแนวหน่วยแฮวแฮวอองว่ามากกล้วยตีบทั้งจะลี
ไม่ได้ไล่เลยอ่ะ
ส่วนกล้วยไข่น้อยอยู่แต่หน้าหักสาวแกมักเพราะว่ามันหอมหวานหน่วยใหญ่สั่งของมากล้วย
ไอ้เฮียยังไม่ได้ไปไหนเลยไอ้เฮีย
กินกับ
สตันแต่โค้งแรกเลย
ที่ทั้งยาวทั้งใหญ่วิตา
เสียงเพลงโคตรดังครับ
เพราะมันใหญ่มันยาวเพราะมันยาวมันใหญ่แม่นตัว
อีกก่อน หมดปะ หมดไหมหมดไหมหมดไหม
ไม่ได้เลย
มีบัตรอันเจลในตัวไหมอ่ะ
ฮะมีปูนหนึ่งถุงที่ตัว
ไม่บัตรอันเจลบัตรอันเจล
อ๋อมีสอง
มีอะไรบ้าง
มี10 นาทีสองใบแล้วก็ครึ่งชั่วโมงหนึ่งใบ
เลขอะไรอ่ะ
ซ้ำเหรอแป๊บนึงนะฮัลโหลเปียกว่าไง
ไอ้เปียกอีกแล้ว
ฮัลโหลเปียก เปียก ไม่ได้ยิน
ต้องเอาละ
กล่องเตรียมอาวุธกล่องเตรียมอาวุธกล่องละเท่าไหร่อ่ะ ตอสกล่องเตรียมอาวุธกล่องละ
12,000ครับ12,000
12,000 12,000เปียก <laughs> พี่ไม่ได้ขายตอสขายฮะ
มันจะหมดอยู่แล้วนะเหลือ52กล่องสุดท้ายเมื่อกี้ก็เพิ่งไปขาย
52กล่องสุดท้าย ฮะเขารับมาหมื่นเขารับมา11,000
ใช่
ฮะ เปียกเปียกเอากี่กล่องเปียกเอากี่กล่อง
อุ้ยโทษอ่ะ
มีอยู่กี่กล่องนะ
ให้ช่างซ่อมก่อนนะ
อุ๊ย
โทษโทษครับโทษครับ
มีอยู่กี่กล่องนะ50เท่าไหร่นะ56ใช่ปะ
52เหลือแค่52ครับ
52 52
ก็ MC อ่ะเหมาไป
MC อะเหมาไป เปียกจะเอาเหรอเปียกจะเอาหมดเลยปะล่ะ ได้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 
มีคนทักมาอีกปะ
มี แต่ว่าเขายังไม่ตอบ
อ๋อโอเค
ใช่
เลขอะไรอ่ะ
หาซัมเลข563เอ้ย563ใช่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้จะเอาลงได้ไหมเนี่ย
ได้เอาลงทำไมอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาชนอีก
อ่ะ
เขาแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่งเขาจะได้แบบนี่ไง อยู่เฉยๆหน่อยดิ
สวัสดีครับ มีแกงไหมครับ
สวัสดีค่ะ มีครับ
มีแกง750ครับ กระเป๋า
ผมเปิดโดแป๊บ ผมเปิดโดไปแล้ว
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนภาษาอะไรอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ด่าเพื่อนผมหน่อยครับชื่อไอหลุยขอเรงเรง
ไอ้เหี้ยหลุยเงียบปากดิเบาๆดิ
แล้วตอนไปรับจากใครมา
ก็แรมเพจไงไอโง่ที่มึงไปเปิดแล้วบอกอยากเกิด
ด่าเพื่อนผม
ฮัลโหล
แรมเพจ ก็มึงแป๊บนึงแป๊บนึง จะบอกอยากเกิดก็แรมเพจ
ครับด่าไอเคนกันหน่อยครับ
เขาไม่เล่นนะดิครับผมไม่อยากเล่นผมไม่อยากเล่นบ้างเลยตอลงตอรี่อ่ะผมอยากมีตอรี่อะไรอย่างเงี้ย จริง
ขอท่าต้นหน่อยครับสักท่า
โหขอท่าเต้นหน่อยครับสักท่าได้ครับได้
ผมชอบพี่มากเลยครับ
ได้
เป็นไอดอลผมมาตั้งแต่ผมอยู่ 0.2 ขอบคุณมากครับที่สร้างรอยยิ้มให้พวกขอ มาลีครับผมขอถ่ายรูปพี่ปั้ม 2019 บอกจะแอดไม่เห็นแอดมาเลยยังมีรูปเต้นหลังฐานจะส่งให้ดูในแชร์ ต้นหน่อยครับ
เคี้ยวให้แต่ก็มากกล้วยย่อยไปกินลงไปมันจริงบ่เจ็บท้องเพราะทึกต้องกะลักอนามัย
ผมผ่านร้านแม่พี่คนเต็มร้านเลยครับไม่ได้ไปกินเตี๋ยวนะสิบล้อเสยเข้าร้าน
ขอบคุณครับเสี่ยขอบคุณครับ
วันนั้นยังจำได้ดีหน้าเดอะมอเด็กวิศวะ
ขอบคุณครับน้องชายจะ20,000แล้วมึงจะปราบเลยสถิติเลยเนี่ยมึงรวยเกิน
มึงใส่หมวกแดงดิพี่เอาทรงรุ่นใหญ่หน่อย
กินมะกล้วยทุกเทื่อ ควรจะย่ำให้มันแหลก
ได้ครับวุฒิไก่น้องขอบคุณครับเสี่ยจะเอา20,000เลยนะ
แฟนหนูดูพี่ทุกคืนแทบไม่สนใจหนูเลยพี่มาลีเตือนเขาให้หน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะหนูไม่จัดให้เขาหรือเปล่าแฟนหนูดูพี่ทุกคืนแทบไม่สนใจหนูเลยพี่มาลีเตือนเขาให้หน่อย
พี่ต้องเต้นแล้วปะพี่ซอส
อะไรอะน้อง โอ้โห111
ผมผ่านร้านแม่พี่คนเต็ม
น้อง น้องชายพี่ละวัดเดี๋ยว
ไม่ได้ไปกินเตี๋ยวนะล้อเสยเข้าร้าน
เอาตรงๆป่ะน้อง เติมให้หน่อยดิมาขึ้นก่อนไหมอ่ะ
น้องเอาจริงๆตอนที่โดนเมียพี่บ่นเรื่องที่เห็นตูดวันนั้นอะมันโกรธพี่
เมียพี่บ่นวันนั้นน่ะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยลุม ผมพี่โดนด่ายับเลยเป็นไรมากไหมครับเดี๋ยวผมชุบไหมอ่ะ หรอครับ
ชุบได้ไหมคะชุบได้ไหม
มีกล่องไหมครับในตัวเดี๋ยวผมจบ
มี AD ฮะ
โอเคครับ เอามา5เลยแล้วกัน จริงๆน้องจริงๆไม่ได้อ้าง เอามา5 อันเด็กขอติดตัวไว้อันหนึ่ง กลัวมาหมดเปลือกอะ เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลข889ครับขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่พ่อตอดได้แม่เมื่อมาเป็นแฟน
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ
เป็นผู้เป็นคนขึ้นนะลูกสามคนคงดีใจ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับต้องตั้งแต่พ่อเอาจริงๆน้องชายจริง
ครับผมไปละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเทศนะ
ๆโอเคน้องชาย
ขอบคุณครับ
มึง20,000แล้วเอาจริงๆวันเนี้ยมึงล่ำไป20,000เลยน้องชายพี่ มา
เติมน้ำมันก่อน
โอเค
ให้มันยืนเต้นเลยครับเสียคนดูหนึ่งหน่อย
โอ้โห อะไรมันไม่ได้กูโดนเมียกูด่าไอ้เหี้ย จริงๆมึงเข้า